นี่คือสปอตตัวอย่างจาก thetid.com ท่านจะได้สปอตตัวจริง หลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้ว ขอบคุณครับ
ที่สุดของการขับขี่ยานยนต์สมรรถนะดีเยี่ยมจากมิตซูนครขอนแก่น ที่สุดของกิจกรรมที่เต็มไปด้วยของแจกและบัตรกำนัลมากมาย ในงานมิตซูบิชิ Test Drive ที่ให้คุณได้มากกว่ากับการทดลองขับรถมิตซูบิชิกับผู้เชี่ยวชาญที่เต็มไปด้วยประสบการณ์
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก thetid.com
และโปรโมชั่นพิเศษในงานมากมาย ลงทะเบียนรับของที่ระลึกทันที ทดลองขับรับบัตรเทโก้โลตัสมูลค่า 300 บาท จองและออกรถรับเพิ่ม 3,000 บาท ห้ามพลาด แจกจริง แจกหนักจัดเต็ม พบกันที่ร้าน BB เลอการ์เด้น
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก thetid.com
27-28 พฤศจิกายนนี้ เวลา 10 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาและคุณจะได้สัมผัสถึงสุดยอดยานยนต์จากมิตซูนครขอนแก่น แล้วอย่าลืมมาพบกันนะครับ